ติดตามช่อง YouTube ได้กี่เดือนแล้ว
อ่านะครับพ่อหนุ่มจากบ้าน
เคมาปะ
จระเข้มากนะครับ นี่บ้านจระเข้มากวันนี้ปีใหม่เนาะก็เลยมีงบมาจัด วงล้อ วงล้อฟาคอนหนึ่งสองศูนย์ พร้อมยางอะไรนะยางดูหน่อยสิ ห้าสิบทับแปดห้านะครับกระแสมาช่วงนี้ นอกในในสีลวดเหรอเอาสีลวดให้พี่เขาด้วยถือคนเดียวยังไงหมด ในเพื่อนไม่ได้มาด้วยนี่ มาไหมครับเพื่อน
มาครับแต่แต่มันน่าจะเข้ากล้อง
มาแต่ไม่ช่วยนะครับ อ่าพร้อมด้วยตัวโหลดสีดำโอ้วันนี้คันนี้สวยแน่นอน
ซื้อไม่ได้
และและถือไม่ได้และรถนี้สีอะไรครับรถที่จะใส่ คันนี้ใช่ไหม
บาทนั้น
ไหนดูก่อน อ๋อเข้าเลยนะครับเพราะว่า โลดำ ตัวโหลดสีดำอ่าเข้าเลย จากบ้านจระเข้มากแล้วทุกวันนี้จระเข้ยังมีไหมครับ มี
มีครับ
ฮะ
มีมี
ไม่ใช่มันหมดแล้วนี่ชาวบ้านเอาจับไป <coughs> อ่าโอเคครับขอบคุณครับ ที่ใช้บริการ อ่าคันนี้นะครับกำลังจะได้โลกำลังจะได้โลเป็นสีดำนะครับนี่ สองพันอะไรนี่
อันนี้เอง
ยี่สิบเอ็ดนะครับอืม มโนเราจะเอาสีนี้เลยใช่ไหม อ่ะโอเคเดินทางปลอดภัย อ่าสำหรับคันต่อไปนะครับนี่ <laughs> เวฟร้อย เวฟร้อยสองพันห้าอู้ อ่าสำหรับเวฟสองพันห้ายูบ็อกคันนี้นะครับ เจ้าของมาเพื่อติดตั้งวงล้อซีลวดนะครับ พร้อมกับกระบอกโชค แล้วก็มีอะไรอีกก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ เอาโลเอาโลตัวไหนครับเลือกเลย
สีชา
สีชานี่ยังไหนชายังไงชี้หน่อยครับ ให้เจ้าของชี้เลยครับว่าชาตรงไหน อ๋อครับ โอเค สีนี้นะครับก็มีหลายท่านอยู่ที่เลือก ครับผม นะครับ
โอนเข้าเลยนะ
อ๋อ
เป็น
ครับผม
พันเจ็ด
เสร็จสิ้นปุ๊บรู้เลยเนาะโอเค
รู้เลยเดี๋ยวโอน
ขับเลย ถ้ามีตัวอื่นอีกค่อยว่ากันเนาะ
โมหะทง โมทงเคย
อ่าวันนี้เจ้าของเลือกไม่เหมือนใครนะครับเป็นสีชา เนี่ยสีชาเนี่ย ส่วนซี่ก็โอซากิอย่างดีเลยนะครับนี่ ธรรมดาที่ไหนเวฟ ร้อยสองพันห้าคันนี้เวฟร้อยยูบ็อก ยูบ็อก ครับ ส่วนสติกเกอร์ก็ อัพมาหน่อยนะครับเป็นร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ยังไงให้แม่หนูยกขึ้นนั้นหนู
ด้านหลังเป็นหน้าที่ช่างบุญหอนะครับวันนี้ หลังจากฉลองปีใหม่มาช่างบุญหอรู้สึกว่าอวบขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ อัดแต่ไขมันเลยนี่ โอ้อ่าวันนี้เจ้าของก็นั่งดูเลยนะครับบอกว่า บอกว่ายังไม่เคยเห็นอะไรนะ
สีลวด
ยังไม่เคยเห็นการขึ้นสีลวดเนาะ เพิ่งวันนี้เนาะ วันนี้ได้นั่งดูแบบจะจะเลยครับ ให้ดูฟรีครับไม่เก็บ <laughs> อันนี้อันนี้ มันไม่รุยเลยนะไม่ใช่เสร็จครับขึ้นแล้วต้องดัดอีก เจ้าของไม่เคยเห็นนะครับคือไม่ได้สนใจแต่พอถึงตัวเองแต่งก็อ๋ออย่างนี้เองอ๋อแบบนี้เอง ก็เลยได้นั่งจับเข่า คุยกันครับวันนี้ <laughs> ว่า ร้อยโลละมั้ง ดูแล้วกลมหยด จะลดไหม
ว่างๆเดี๋ยวรถ อู้ตำรวจโคตรเยอะเลยจ้ะ
อ่าบุญหอครับทำอะไรนั่นนะไปถอดโชคเขาทำไมครับถอดทำไม
เปลี่ยนโชคใหม่
โหลดโชคนี่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนยังไงนี่
เปลี่ยนจากไอ้อันนี้เป็นอันนี้
ยังไงอ๋อ อ๋อเปลี่ยนกระบอกเป็นตัวใหม่เลยของเดิมๆเลยใช่ไหม
ครับ
อันอันนั้นเป็นของแต่ง อ๋อไม่ยอมบอกกันตกใจนึกว่าอยู่ๆไปถอดโชคเขา เอ็งคุยกับเจ้าของแล้วใช่ไหม โอ้ขโมยเปลี่ยนไม่รู้เรื่องเลย ส่วนผู้ให้กำลังใจนะครับ <laughs> มาจากไหนพวกนี้
มาจากบ้านครับ
อ่า
นึกว่ามาจากวัด
โอ้ย
เดี๋ยวเจมส์นั่นพูดหน่อย
อ่าในเมื่อได้ กระบอกโชคทั้งชุดใหม่นะครับเจ้าของก็จะเลือกปั๊มใหม่ด้วยนะครับนี่มีสามอย่าง
ลวดได้เลย
เฮ้ยไม่ใช่เหมือนกันเนี่ยสองตัวนี้
แต่เคยเนี่ยแต่เคยเนี่ย
อืมอันอันนี้สีเงินเลย
อ๋อคนละสีเนาะ
อันนี้
อันนี้เหมือนรมรมดำเนาะ
เทาๆหน่อย
ทีนี้มีสามอย่างครับเลือกเอาได้เลยครับนี่ หรือยังไม่ต้องด่วนคิดก่อนก็แล้วกันให้โอกาสคิดสองชั่วโมง คนกว่าจะดัดล้อเสร็จเนาะอืม นี่เลย
มาสวนเอง
หลับใน
แล้วเป็นมั่ว
ว่าธรรมดาที่
ข้ามข้ามเลนเลยบุเรือแต่เราดูลง
รถยนต์
แต่ลงมาใจนี่เหรออะไรเป็นวิ่งมาเนี่ย ยังหน่อย
อ๋อ อ่าในที่สุดก็นิดชินนะครับ กลับมาอยู่ในเวฟร้อยคันนี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ตัวที่แปลงมาก็คือ ยี่ห้ออะไรนะฮอนี่
แบมโบ้
นี่ดรัมโบดรัมโบ หาพระดิษก็ยังยากอยู่นะครับช่วงนี้ อ่าต่อไปนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับ เจ้าของเลือกอีกอันหนึ่งครับแต่ก็ได้อีกอันหนึ่ง <laughs> แต่ก็ถือว่าไม่ผิดหวัง ยังไม่พอนะครับ นี่เจ้าของเลือกโซ่สเตอร์ชุดนี้นะครับ ต้องการความทนทานนะครับก็เลยเลือกชุดนี้ สิบสี่ สามสี่นะครับ รถใช้งาน
สิบสี่
เฮ้ยใส่สิ เอาบล็อกยิงสเตอร์นั่นออกแล้วก็ใส่สเตอร์ไป ไอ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 ฟิวถอดข้างหน้า ลืมถอดล้อหลังเออถอดสเตอร์หลังเด้ออ่าใส่ดิอ่าแล้วแล้วช่าง สองตัวนะครับช่างปลื้มกับ ช่างฟิวก็ช่วยกันเปลี่ยนสเตอร์นะครับ เจ้าฟิวรับผิดชอบสเตอร์หน้า เฮ้ยฟิว
ครับ
สเตอร์หน้ากับปลอกแฮนด์เองจะใส่ไหน
สเตย์ครับ
<laughs> เองใส่ปลอกแฮนด์วันนั้นแล้วเป็นยังไง
เหนื่อยครับ
<laughs> อันยากมันไม่ได้เจอบ่อยนะมันต้องมีอันง่ายนั่นแหละ เองเอาเบอร์อะไรนะมันเป็นเบอร์แปดดิ
โอ้โห
พอได้โซ่สเตอร์ใหม่นะครับโซ่สเตอร์ แบบทนแบบหนานะครับ เจ้าของก็ต้องหมกไว้เลยไม่ต้องให้ใครเห็นนะ <laughs> อ่ะปิดบางโซ่คืน อ่าส่วนวงล้อนะครับสีชาสวยงาม แล้วก็สีลวดของโอซากินะครับทั้ง หน้าและหลังเลย อืม ส่วนยางก็เป็นห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับผม เวฟร้อยเอ็ดคันนี้ก็ สวยงามนะครับเบสเวฟร้อย ยูบ็อกสองพันห้า ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับคันนี้ เพราะว่าไม่ได้ด่วน เจ้าของว่าชิวครับวันนี้ก็เลยทำไปด้วยคุยคุยกันไปด้วย มาเคยเจียวครับจ้า เจ้าของทดลองนะครับทดลองโลสีชาว่าจะเป็นยังไง ไม่
เบรกเบรกคอยมัดเอง
จรูได้คอดมือมูนู้ อ่า วันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยเนาะ มันเมียนรูดโอ้ยรเบ วงล้ออะไรพอดีหมดเลยเนาะ
บาท
อ่าโอเคเที่ยวหน้าก็ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากันเนาะ
ทาซีไฮเลยว่ะ
ได้ครับ
เต็มที่แล้วนะ